สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ครูบุษบานะคะ จะมาสอนคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เรื่องการคูณจำนวน1หลักกับจำนวนมากกว่า4หลัก การคูณจำนวน1หลักกับจำนวนมากกว่า4หลักนะคะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ หาผลคูณของจำนวน1หลักกับจำนวนที่มากกว่า4หลัก และแสดงวิธีทำพร้อมทั้งตระหนักถึงความสมเหตุสมผลได้นะคะ ของผลคูณนะคะ ทบทวนการคูณก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปเรียนต่อนะคะ3คูณ24หมายความว่าไงคะ หมายความว่า3บวกกัน24ครั้งใช่ไหมคะนะคะ ก็คือการคูณกับการบวกจะมีความสัมพันธ์กันนะคะ แล้วเราสามารถนักเรียนสังเกตดูไหมคะ ตรงนี้24คูณ3นักเรียนจะเห็นได้ว่าจาก3เดิมเป็นตัวตั้ง เปลี่ยนมาเป็นตัวคูณ ซึ่งครูขอบอกเลยนะคะว่าการคูณสามารถสลับที่การคูณได้ เพราะอะไรคะ เพราะผลคูณได้เท่าเดิมนะคะ ถ้าการคูณสลับที่ได้นะคะ ดังนั้นนักเรียนดูนะคะว่าถ้าสังเกตดูเวลาเขาให้โจทย์มาจำนวนหลักมากเป็นตัวคูณ และจำนวนหลักน้อยเป็นตัวตั้ง นักเรียนสามารถสลับที่ได้ เพราะเพื่อให้ในการคูณได้สะดวกได้คูณได้มากได้ขึ้นนะคะ เพราะว่าการคูณสามารถสลับที่การคูณได้นะคะ อย่างเช่น7คูณ 21,503 เนี่ย ถ้านักเรียนเอา 7 เป็นตัวตั้งแล้วคูณด้วย 21,503 นักเรียนต้องคูณถึงกี่ครั้งคะ คูณถึง 5 ครั้ง แต่ถ้าเราเปลี่ยนเอาตัวคูณเป็นตัวตั้งแทน แล้วเอาตัวตั้งมาเป็นตัวคูณ เราสามารถคูณได้ครั้งเดียว ซึ่งคำตอบก็เหมือนเดิมนะคะ นักเรียนดูนะคะ เราจะคูณจากหลักหน่วยไปหาหลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น เราจะคูณเริ่มตั้งแต่จากขวามือไปทางซ้ายมือ แล้วตรงไหนที่มีทด นักเรียนก็ทดนะคะ หมายทดในที่นี้หมายถึงว่าคูณแล้วได้มี2หลักนะคะ อย่างเช่น 3 7 21 ได้2หลักใช่ไหมคะ เราก็ทดไปหลักอะไรคะ หลัก10 7คูณ0ได้0จำนวนนับใดคูณ0ได้0นะคะจำไว้เลยนะคะ7คูณ0ได้0ทดอีก2เป็น2 7 5 35 ใส่5ทด3ทดหลักถัดไปนะคะ7 1 7ทดอีก3เป็น10ใส่0ทด1 7 2 14ทด1เป็น15เห็นไหมคะไอ้ส่วนตรงข้างๆตรงนี้คือการประมาณค่าเราเอามาใช้แล้วนะคะ เขาให้ดูว่าเราประมาณค่าแล้วคำตอบที่ได้สมเหตุสมผลกันหรือไม่ นักเรียนก็สังเกตดูนะคะ เวลาเราประมาณค่าไปแล้วจาก 21,503 เขาประเมินเป็นประมาณขอโทษนะคะ ประมาณค่าเป็น 22,000 เอา 7 เข้าไปคูณก็ง่ายขึ้นนะคะ เพราะเป็น 0 ได้ 154,000 ซึ่งคำตอบที่ได้ก็ 100,000 เป็นไงคะ 150,521 ซึ่งสมเหตุสมผลกันนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบใกล้เคียงกันนะคะ อันนี้ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่ 1 19,520 คูณด้วย 6 เราก็เอาหลักมากเป็นตัวตั้งและหลักน้อยเป็นตัวคูณคำตอบที่ได้มา 117,120 เป็นไงคะคำตอบที่ได้สมเหตุสมผลกันไหมคะ สมเหตุสมผลกันนะคะ ตรงนี้นะคะ นักเรียนเห็นดูไหมคะ ตรงนี้เขาให้นักเรียนดูว่าการคูณอันนี้สามารถสลับที่การคูณได้นะคะ สลับที่การคูณได้ เพราะว่า 19,520 คูณด้วย 6 หรือ 6 คูณด้วย 19,520 คำตอบเหมือนกันนะคะ จะได้คำตอบ 117,120 เหมือนกัน ประมาณค่าออกมาแล้วก็ได้ 120,000 เป็นไงคะคำตอบสมเหตุสมผลกันนะคะ ตัวอย่างที่ 2 เจอแล้วนะคะ คือตัวตั้งเป็นไงคะหลักเดียว แต่ตัวคูณมีถึง 6 หลัก เราก็สลับที่ใหม่ก็เป็นเอาตัวคูณมาเป็นตัวตั้ง ก็จะได้ 100,900 คูณด้วย 4 ก็ได้คำตอบ 4 คูณ 0 ได้ 0 4 คูณ 0 ได้ 0 4 9 36 ใส่ 6 ทด 3 ทดหลักถัดไปนะ เขียนไปข้างบนจะได้ไม่ลืมนะคะ4 คูณ 0 ได้ 0 ทดอีก 3 เป็น 3 4 คูณ 0 ได้ 0 4 1 4 ได้ 403,600 คำตอบเป็นไงคะประมาณค่าออกมาก็ได้ 400,000 เป็นไงคะนักเรียนได้ใกล้เคียงกันนะคะ คือประมาณค่าสมเหตุสมผลกันนะคะ ต่อไปข้อนี้ ตัวตั้งมีค่า 6 หลัก ตัวคูณ 1 หลัก ก็เป็นไงคะ เราก็ไม่ต้องสลับนะคะ ก็ตั้งได้เลย เพราะว่าตัวตั้งมากกว่าตัวคูณ 3 คูณ 0 ได้ 0 3 4 ขอโทษนะคะ 3 8 24 ใส่ 4 ทด 2 3 4 12 ทดอีก 2 เป็น 14 3 2 6 ทด 1 เป็น 7 3 2 6 ไม่มีทดนะคะ 3 1 3 367,440 ประมาณค่าออกมาได้ 360,000 เป็นไงคะคำตอบสมเหตุสมผลกันนะคะ สรุปนะคะบทเรียนการคูณจำนวน1หลักกับจำนวนที่มากกว่า4หลัก โดยการคูณจำนวนในหลักหน่วยก่อนนะย้ำนะคะหลักหน่วยแล้วคูณในจำนวนหลักถัดไปทางซ้ายมือเริ่มจากขวามือและไปทางซ้ายมือตามลำดับ ถ้าผลคูณในแต่ละหลักเป็นจำนวน2หลัก ให้ทดจำนวนที่ครบ 10 ไปทางหลักถัดทางซ้ายมือหลักถัดไปนะคะทางซ้ายมือ นะคะย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะคูณหลักหน่วยก่อนนะคะ คูณหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยไปตามลำดับนะคะจาก ขวาไปซ้ายถ้าคูณแล้ว เป็น2หลักให้ทดไปหลักถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียนดูจบแล้วทำใบงานวันที่13กันยายน2564เป็นสัปดาห์ที่เท่าไหร่แล้วคะสัปดาห์ที่16แล้วนะคะ ทำเสร็จแล้วส่งให้ครูนะคะ แล้วถ้าใครไม่สะดวกในการถ่ายรูปนักเรียนก็ทำและเก็บเอาไว้สะสมไว้เรื่อยๆนะคะพอถึงสิ้นสัปดาห์นักเรียนเอามาส่งให้ครูได้เลยนะคะ แต่นักเรียนอย่าหมักไว้นะคะเพราะมันมีเลขทุกวันนะคะเลขมีทุกวันเลยนะคะนักเรียนต้องทำทุกวันนะคะเหมือนมาโรงเรียนนั่นเลยเรียนเลขทำทุกวันดูคลิป จบแล้วนักเรียนทำเลยนะคะ แล้วถ้าไม่เข้าใจนักเรียนสามารถกลับมาดูใหม่ได้เยี่ยมมากค่ะ สวัสดีค่ะ